สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับนี้ก็มาแจ้งข่าวสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับไม่ว่าจะกำลังทำอยู่ หรือทำแล้วจน สามารถสร้างรายได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มทำยังสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ยตอนนี้ YouTube มีการเปลี่ยนกฎเกี่ยวกับ YouTube Short นะครับ เมื่อก่อน YouTube Short เนี่ย มันก็เหมือนกับกดให้สร้างรายได้ได้นะแต่มันก็ไม่เห็นมีรายได้อะไรนะครับแต่ตอนนี้เขาประกาศเป็นทางการว่าจะมีรายได้ นะครับก็คือในหน้า YouTube Studio อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย ขอให้ดำเนินการแล้วก็กดต้องอ่านยอมรับนะครับแล้วก็มันก็จะกดโอเคแล้วก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตามก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วมันก็จะมีคุณเป็น partner แล้วนี่คือคนที่สร้างรายได้ได้แล้ว ถ้าเรากดยอมรับพวกนี้ก็จะขึ้นมานะครับ การสร้างรายได้ ใช้งานอยู่ ไอโฆษณา feed ใน short เนี่ย ก็จะได้นะครับแต่แม้ก็จะเริ่มที่จะตั้งแต่1 กุมภานะครับ แค่นี้นะครับสำหรับคนที่ได้อยู่แล้ว สำหรับคนที่ ยังทำไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้สร้างรายได้ได้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีการเอา short มานับนะครับชั่วโมงอันนี้เป็นอีกตัวอย่างช่องนึงนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ผม กำลังทำใหม่ ไม่ได้ใหม่นะทำมาเกือบปีแล้ว นะครับ ก็ยอดดูน้อยนะครับแต่ยอดคนติดตามก็ยังไม่ได้เลย แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะนับแค่คนติดตาม 1,000 นะครบ 1,000 แล้วก็ชั่วโมงเนี่ยต้องได้ 4,000 ชั่วโมงนะภายใน 365 วันถึงจะเอามานับในการเปิดสร้างรายได้ถ้าครบปุ๊บเราก็จะกดเปิดสร้างรายได้ได้แต่ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้เอา short มานับแล้วนะครับแต่ short เนี่ยก็คือต้องมี10 ล้านครั้งโอ้เยอะนะครับถือว่าเยอะนะ10 ล้านครั้งเนี่ย ในช่อง 10 ล้านครั้ง แล้วก็ภายใน 90 วันด้วยนะครับไม่ใช่1 ปีเหมือนการนับชั่วโมงตรงนี้แต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่า short เนี่ยคนดูมันเยอะอย่างผมเนี่ย ก็ 90 วันได้มา 940,000 นะครับ นะก็ต้องลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังอันนี้ก็คือช่องที่ยังไม่ผ่านนะครับเห็นไหมครับก็หน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับคือมันมีคำว่าตรงนี้จริงอ่ะแต่มันยังไม่ถือว่า ถ้าเทียบกันก็คือใช้มันไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้ที่ผ่านแล้วนะครับเห็นไหม ก็ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ก็รอ ดูกันถ้าผ่านจะเป็นไงครับแต่ก็ข้อดีก็คือเนี่ยครับ short ตอนนี้เอามานับแล้วนะนับสำหรับสร้างรายได้ได้แล้วแล้วก็ เอามาสร้างรายได้ได้สำหรับคนที่ผ่านแล้วนะก็สำหรับคนที่กำลังทำอยู่อาจจะท้อแท้ว่ามันชั่วโมงไม่ถึงอะไรเงี้ยก็มาทำ short กันเยอะๆนะครับ เผื่อจะมีรายได้เผื่อจะผ่านเกณฑ์อันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบกันนะครับก็จบกันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ